สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามารีวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่รอคอยมานานมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เลยก็คือผ้าห่อของศักดิ์สิทธิ์ของมงคลนะคะ หรือว่าผ้าห่อคัมภีร์นะคะ ผ้าห่อพระไตรปิฎกผ้าห่อพระพุทธรูป หรือว่าจะนำไปห่อของมงคลต่างๆได้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปมอบเอ่อน้อมถวายให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ ให้เกิดให้ทรงคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถนำผ้าห่ออันเนี้ยไป มอบถวายให้เขาได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะลงรายละเอียดของเนื้องานนะคะ ก็เดี๋ยวมา สาธิตวิธีการใช้นะคะ ว่าเอ๊ะเขาห่อกันยังไงนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าการห่อไม่ได้ดูแบบซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูจากอันนี้ก่อนเลยละกันนะคะ อันนี้จะเป็นตำเอ่อเป็น พระไตรปิฎกฉบับหนึ่งนะคะ ที่เอามาสาธิตให้ดูนะคะ เป็นพระสูตรนะคะ เป็นพระไตรปิฎกเราจะลองมาสาธิตวิธีการห่อด้วยผ้าผืนนี้นะคะ ผืนนี้จะเป็นขนาดเล็กสุดเลยนะคะ ก็คือ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นผ้าห่อคัมภีร์นะคะ ผ้าห่อของมงคลเนี่ยเขาจะมีเชือกที่อยู่เป็นมุมด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี เฉดสีที่ตัดออกมาให้เป็นตัวพับเก็บมุมนะคะ วิธีการก็ง่ายเลยนะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ที่เป็นปลายเชือกให้เราวางไว้นะคะ ด้านล่างนะคะ ส่วน อันนี้นะคะ ของที่เราจะนำไปห่อเราก็อยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นนะคะ อยู่ที่มุมบนนะคะ เราก็นำผ้าเอ่อนำเอ่อตำรานะคะ มาวางไว้ แล้วก็ มาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือแล้วแต่ว่าขนาดมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ปิดเลยค่ะ พอปิดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เราก็ นะคะ จริงๆควรจะวางไว้ด้านล่าง แต่อันนี้ขออนุญาตแบบอาจจะไม่เรียบร้อยเท่ากับสาธิตที่ดูก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าเราวางไว้เป็นพื้นมันก็จะดูง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะจัดงานได้ง่าย อ่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ปิดไปนะคะ พอปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แค่พับเลยค่ะ พับหนึ่งทบ จะกี่ทบก็ได้จนแบบหมดอะค่ะ จนครบ จนเห็นว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่จะเอาไว้ปิดนะคะ เป็นตัวปิดมุมสุดท้ายนะคะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ จนเป็นเชือกนะคะ เชือกเราก็ ขมวดไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ ขมวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาผูกเป็นโบ หรือว่าเอ่อเอามาไขว้กันก็ได้นะคะ เป็น เป็น เป็นเชือกเพื่อที่จะ เอ่อ ให้ดูเรียบร้อยให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ เราอาจจะนำมาผูก นะคะ ให้ไม่หลุดนะคะ หรืออาจจะผูกเป็นโบก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะแบบประมาณนี้ นี่เห็นไหมคะ ก็จะดูทรงคุณค่าสวยงามนะคะ มากขึ้นเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เขามีขนาดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขนาดเนี่ยนะคะที่ร้านนำมามีสามขนาดนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ขนาดเมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้คือเมื่อกี้เนี่ยขนาดเล็กสุด ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ อันนี้สีแดง มีทั้งหมด สาม สี สาม ขนาด อันนี้ ห้าสิบคูณห้าสิบ ผืนเล็กสุดเลยนะคะ แล้วก็ ขนาดกลางก็คือ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ จริงๆก็ไม่กลางเลยนะ อันนี้ถือว่าห่อของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นะคะ ถ้ามีวัตถุของสิ่งของใดๆที่จะห่อนำไปห่อก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ อ่า และ ขนาดใหญ่สุดจัมโบ้เลยค่ะ นี้จะเป็นขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ นะคะ อันนี้ใหญ่มาก นะคะ ใหญ่มากเลย จริงๆแล้วเนี่ยอยากบอกว่านอกจากว่าเราจะนำไปห่อของมงคลหนังสือตำราพระสูตรต่างๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถนำไปประยุกต์ใช้วางสิ่งของต่างๆไว้ ตามโต๊ะนะคะ หรือว่าเราจะนำมาไปประยุกต์เป็นตัวผ้าคลุมโต๊ะก็ได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะคะ จริงๆทางร้านทำบ่อยมากเลย อย่างยกตัวอย่างนะคะว่าเราจะนำตรงนี้เป็น top เพื่อที่จะเอ่อ เอามาเป็นคลุมอีกชั้นหนึ่งนะคะ ให้เกิด layer ของการจัดโต๊ะนะคะ ก็ทำได้นะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ ค่ะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยววางให้ก่อนนะคะ ค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ส่วนเรื่องของตัวงานตัวเกรดงานนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ชอบตรงที่ว่าผ้าของเอ่อแนวของวัชรยานเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะมากๆนะคะ ก็คือตรงลวดลายของเนื้อผ้า การถักทอของของตัวผ้าของเขาค่อนข้างมีความชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นผ้าสองชั้น นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเป็นผ้าอีกทบหนึ่งนะคะ ค่ะ สีแดงก็สวยสดใสนะคะ สีเหลืองนี่ก็ดูแบบหรูหราเลยค่ะ สีเหลือง ก็จะมีเลื่อมแบบ โดนแสงก็จะเป็นเงาเงาเป็นเฉดออกทองทองเลยค่ะ นี่ ตรงเชือกก็ก็เกรดงานดีเลยนะคะ คือเราคัดเลือกโรงงานที่ได้มาตรฐานในเรื่องของการตัดเย็บนะคะ ส่วนสีน้ำเงินนี่ก็โอ้โห สีน้ำเงินนี่คือส่วนตัวเราชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็จะแบบว่าดูแบบ สวยค่ะ นะ คือขึ้นมากเลยอะค่ะ สีน้ำเงินตัดแดงค่ะออกทองมากเลยนะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่าอันนี้เป็นสินค้าที่แบบเป็นไอเทมที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งสำหรับใครที่มีความชื่นชอบแนวแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องมีค่ะต้องมีเก็บไว้สักชุดหนึ่งไว้ที่บ้านเอาไว้สำหรับว่าเวลาเราจะ ใส่ของมงคลหรือว่าต้องการที่จะนำไปให้กับครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะเราก็ มีเก็บติดตัวไว้ที่บ้านหรือเราอาจจะนำมาประยุกต์ไว้วางของวางโต๊ะทำงานหรือว่าวางโต๊ะอะไรก็ตามเราก็จะเอามาวางไว้นะคะหรือที่ห้องสวดมนต์ห้องพระอะไรต่างๆก็ได้นะคะวางแล้วก็นำของมาวางอีกทีหนึ่งมันก็จะ สวยงามเป็นมงคลด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวทางร้านเนี่ยเราจะทำ ราคาโปรโมชั่นให้สำหรับผู้ที่มีความ อยากได้มีความสนใจที่ต้องการอยากได้เป็นคอลเลกชันแบบครบสามเซตเลยนะคะสามขนาดส่วนสีจะชอบเฉดไหนก็ได้หมดเลยนะคะเราก็จะทำราคาแบบเรียกว่า ราคาพิเศษที่จับต้องได้นะคะก็คือมีขนาด ครบเซตก็คือใหญ่กลางและเล็กเลือกสีไหนก็ได้เลยนะคะก็จะทำไปในราคาที่พิเศษให้นะคะเพราะว่าจริงๆทางร้านเนี่ยเรามีความตั้งใจว่าเราไม่ได้ตั้งตั้งต้องการที่อยากที่จะ ทำราคาที่มันดูจับต้องยากแล้วก็แพงเกินไปเราอยากที่จะให้หลายๆท่านที่มีความชื่นชอบนะคะก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของงานชิ้นงานที่เป็นแนวแบบวัชรยานได้นะคะ ก็ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราลองมาติดตามดูจากตรงโพสต์นะคะในใน Facebook นะคะ ก็ สำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ที่ Facebook ก็ฝากด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงในของ YouTube ด้วยนะคะ โอกาสหน้าก็จะนำเสนอสินค้าตัวอื่นใหม่ๆมานะคะให้ทุกๆท่านได้รู้จักมากขึ้นนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ